มาค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการกลับไข่เชื้อเป็ดบาบารี่กันนะคะ อันนี้คือที่เราใส่ตู้ฟักเอาไว้นะคะ แล้วก็ถึงกำหนดที่ว่าเราต้องเอามากลับแล้วค่ะ กลับไข่แล้ว คือทางเราจะกลับไข่ทุกวัน 2 เวลานะคะ ก็คือเช้าและเย็น แต่ในคลิปคือเราทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ สมมติว่า ช่วงเช้าเราให้เอาตัวเลขขึ้น ช่วงเย็นเราก็ให้เอาตัวเลขลงอะค่ะ สลับกันอย่างเงี้ยค่ะ จนครบ 30 วัน เป็ดบาบารี่ เป็ดอี้เหลียง แล้วก็ไก่จะใช้เวลาในการฟักต่างกันนะคะ ไก่จะใช้เวลา 21 วัน ส่วน เป็ดอี้เหลียงจะใช้เวลา 28 วันนะคะ ส่วนเป็ดบาบารี่จะใช้เวลา 30 วัน ก่อนเป็ดบาบารี่ก่อนที่จะฟัก 3 วันสุดท้ายอะค่ะ เราไม่ต้องกลับไข่นะ เราปล่อยเอาไว้เลย ไม่ต้องไปขยับอะไรเขาเลย แต่ความชื้นต้องถึงนะคะ ความชื้นสำคัญมาก ถ้าความชื้นไม่ถึงก็คือ เขาจะเจาะเปลือกไข่ออกมายาก อันนี้สำคัญมาก ก่อนที่จะออกจากไข่ก็คือความชื้นต้องถึง อันนี้คือเรากลับจนหมดเลย ถ้าเราทำสัญลักษณ์เอาไว้ก็คือจะทำให้เราไม่งง จะทำให้เรา กลับไข่ได้ง่ายขึ้นนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วก็พอกลับไข่เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็เอาเก็บเข้าตู้ฟักของเราเหมือนเดิม ตู้ฟักเราทำขึ้นมาเองนะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง เพื่อลดรายจ่าย เพื่อลดต้นทุนในการซื้อตู้ฟักนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อตู้ฟักแบบสำเร็จมาเลยอ่ะ ค่อนข้างสูง ราคาค่อนข้างสูงอะค่ะ แต่อันนี้คือเราเอาตู้แช่เก่าอะค่ะมาทำ อันนี้คือลูกเป็ดที่เราฟักออกมาเองนะคะ เราก็ต้องมาอนุบาล ลูกเป็ดเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ฟักออกมาแล้วเราต้องอนุบาลประมาณ 1 อาทิตย์ แล้วเราค่อยปล่อยรวมเล้าตัวอื่นค่ะ